ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมาแนะนำตำแหน่งเกียร์ของ New MG ห้า นะคะ ว่าแต่ละตำแหน่งคืออะไร เดี๋ยวจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายนะคะ
เริ่มจากตำแหน่งแรกนะครับ ก็คือตำแหน่ง P นะครับ P นี่ก็คือตำแหน่งเกียร์จอดนะครับ ไม่สามารถเข็นรถได้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตำแหน่งนะครับเกียร์ R นะครับ หรือว่าเกียร์ถอยหลังนั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นตำแหน่งเกียร์ N นะครับ ก็คือเกียร์ว่างนะครับ ต่อไปจะเป็นตำแหน่งเกียร์ D นะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์เดินหน้านะครับ ถ้าเกิดเราดันมาทางขวานะครับ ก็จะเป็นตำแหน่ง S นะครับ ก็จะเป็นเดินหน้าแบบสปอร์ตนะครับ แต่ถ้าเราดันขึ้นบวกหรือดึงลงมาลบนะครับ ก็จะเป็นตำแหน่งเกียร์แบบ manual นะครับ
อาจารย์คะ ถ้าเกิดเราจำเป็นที่จะต้องจอดรถซ้อนคัน เราสามารถปลดเกียร์ว่างยังไงคะอาจารย์
ครับวิธีสำหรับการปลดเกียร์ว่างนะครับ อย่างแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่ตำแหน่งเกียร์ P นะครับ เสร็จแล้วเรากดดับเครื่องยนต์นะครับ แล้วเราจะใช้ตัวนะครับ Mechanic Key นะครับ ที่อยู่ในตัวกุญแจรีโมทนะครับ เสียบนะครับลงไปที่ช่องปลดเกียร์นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเลื่อนคันเกียร์มาที่เกียร์ R นะครับ แล้วก็ดึง Mechanic Key ออกมานะครับ แล้วก็เลื่อนมาที่เกียร์ N นะครับ แค่นี้เราก็จะสามารถปลดเกียร์ว่างได้แล้วนะครับ
แล้วเราเข้าไปที่เกียร์ N เลยไม่ได้เหรอคะ
ไม่ได้ครับ ถ้าเกิดเราเข้าไปที่ตำแหน่งเกียร์ N เลยนะครับ เราจะไม่สามารถล็อกรถได้นะครับ